สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาซิ่นมาให้ชมค่ะ วันนี้เป็นงาน ย่ามใบเล็กนะคะ กับ ผ้าขาวม้าค่ะ วันนี้มีผ้าขาวม้ากับย่ามใบเล็กมาให้ชมนะคะ ก็คือเป็นงานทอมือบ้านเราทั้งคู่ค่ะ ก็คือ ทอมือของชุมชนของบ้านเราชาวบ้าน ส่วน ผ้าขาวม้าก็จะมีหลายเฉดสีเอามาให้ชมค่ะเห็นไหมคะจะมีสีกลม เป็นตารางลายตารางนะคะ ก็เป็นสีกลมเห็นตรงนี้ไหมสีกลมสี อันนี้จะเป็นน้ำตาลหรือเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ อมน้ำตาลอมม่วงเข้มๆค่ะ แล้วก็สีแดงเขียวแล้วก็น้ำเงินค่ะนี้นกเอามาให้ชม ส่วนย่ามใบเล็กเนี่ยสำหรับใส่คล้องนะคะ วันนี้ ค่ะ อันนี้จะเหมาะสำหรับสตรีค่ะนี่ค่ะ จะเป็นคล้องใบเล็กแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูย่ามกันก่อนเลยว่า ย่ามอันนี้จะเป็นย่ามสีเขียว อันนี้เป็นลายดอกบัวนะคะ แล้วก็หน้าจกเนี่ยเป็นงานจกยกข้างในนกปูผ้ากาวตัดเย็บอย่างดีเรียบร้อยผืนทุกใบแบบนี้เลยค่ะ มีพู่ให้พู่ก็จะเป็นทูโทนนะคะเห็นไหมคะ แล้วมีกระเป๋าเล็กๆเป็นมีซิปที่ปากกระเป๋า แล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆข้างใน สองฝั่งแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัดเย็บอย่างดีนกปูกาวให้สังเกต อันนี้เป็น ผ้าหมักโคลนนะคะ นี่ค่ะ ลายสวยชัดเจนมากนี่เลยค่ะ ขนาดนะคะ ขนาดกระเป๋านะคะ เดี๋ยวนกวัดให้ดูเห็นเลยค่ะว่า ขนาดกระเป๋า ความกว้างอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ 11 นิ้ว ความสูงจากก้นนะคะมาที่ ปากกระเป๋า 9 นิ้วค่ะ และสายวัดทบนกใช้วัดทบเอานะคะ จากปากกระเป๋าถึงจุดที่มันทบกันนะคะ ประมาณ 11 นิ้วเหมือนกันค่ะ 11 นิ้ว อันนี้คือย่าม มีมาให้ดูหลายเฉดสี อันนี้เป็นโทนสีเขียวค่ะ อันนี้ชมพูบานเย็นค่ะ อันนี้ตัวตรงนี้จะเป็นผ้า เป็นงานผ้าพื้นนะคะ อันนี้ ผ้าพื้นของบ้านเราค่ะ ก็จะมีแต่งแบบนี้ ก็จะมีกระเป๋าด้านหลังให้ด้วยนี่ค่ะ กระเป๋าเล็กๆ แล้วก็กระเป๋าข้างในเหมือนกัน อันนี้เชิงยก หมักโคนเมื่อกี้ก็เหมือนกันค่ะ จะมีใบเดียวค่ะ อันนี้ อันนี้ก็จะกระเป๋าเล็กด้านหมักโคนก็จะมี หมักโคนทั้งใบถ้าเป็นผ้าพื้นด้านหลังก็จะเป็นงานแต่ง เนี่ยทำมือแต่งเล็กๆเป็นลายดาวนะคะ เนี่ย ผู้ย่ามเป็นทูโทนเหมือนกันค่ะ อันนี้ชมพูบานเย็น อันนี้เป็น ชมพูกะปิค่ะ ด้านหลังนะ งานแต่งแบบนี้ค่ะ ด้านหน้า เนี่ย อันนี้ผู้สองผู้ข้างละสองผู้รวมเป็นสี่ผู้นะคะอันนี้เผื่อใครชอบ ความเก๋ๆของผู้ก็สามารถจัดได้ แต่โดยปกติแล้ว เราจะใส่แค่ข้างละผู้แบบนี้ค่ะ แต่บางคนอยากได้เก๋ๆไม่เหมือนใครก็สองผู้แบบนี้ค่ะ อีกใบหนึ่งที่มาให้ชมนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีออกโทนแดงค่ะ ต่อเชิง ยกด้านหน้านี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสองผู้ทูโทนสองผู้ เนี่ยค่ะ จะเป็นเหลืองแดง แล้วก็ข้างละสองผู้นะคะ ใครชอบเก๋ๆแบบนี้ก็ได้ค่ะด้านหลัง เนี่ย อันนี้เป็นงานย่ามใบเล็กนะคะสำหรับใช้สะพายสำหรับผู้หญิงที่ใส่ซิ่นหรือใส่ผ้าไทยแล้วก็สะพายได้เลยค่ะ ส่วนผู้ชายนะคะ งานชาย เอาไปเป็นของขวัญของฝากหรือไปช่วงนี้จะใกล้งานเกษียณก็จัดได้ เพราะว่าอันนี้คือ นุ่งได้ห่มได้สบายค่ะนกอยากบอกเลยเนี่ย ความยาวก็คืออันนี้ความยาวก็คือ2หลานะคะ2หลาส่วนความกว้าง เดี๋ยวนกวัดให้ดูอีกทีนะคะ2หลาก็คือ180เซนค่ะ ส่วนความกว้าง29นิ้วค่ะ29นิ้วก็ประมาณ75เซนค่ะ อันนี้เป็นงานทอมือบ้านเราเอกลักษณ์ของบ้านเราก็คือนี่ค่ะ ก็จะมีงานช้าง เก็บริมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีกรมท่าค่ะ เป็นสีที่นี่ค่ะ ผู้ชายชุมชนบ้านเราก็จะฮิตแต่ถ้าสูงวัยหน่อยสีนี้ก็ชอบอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะเห็นไหมคะ เป็นตารางน้ำตาลค่ะ แล้วก็สีขาว แล้วก็จะมีช้างเดินเป็นแถวค่ะ ที่ชายของ ผ้าขาวม้านะคะ เนี่ยอันนี้ เห็นไหมคะ สีจะคล้ายกันอะและสีที่ทุกคนต้องมีก็คือสีแดงสดใสค่ะ ใครที่อยากเอาไปให้คนที่งานเกษียณหรือว่าเอาไปเป็นของฝากผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ ช้างเขียว ตารางสีแดงค่ะ มันก็จะไล่เฉดสีเห็นไหมคะอันนี้แดงเข้มแล้วก็แดงออกอมชมพูเนี่ยค่ะเห็นไหมต่อไปสีเขียวค่ะ เขียวก็สวยค่ะนี่ ขนาดเดียวกันหมดนะคะนี้ผ้าบ้านเราอันนี้จะยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะ ได้ไปจะแข็งๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าฝ้ายต้องเอาไป ลงกับ แป้งก่อนค่ะ แล้วก็ทอนะคะ แล้วก็อันนี้สีน้ำเงินค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบผืนไหนแบบไหนก็สีไหนก็ทักทายได้นะคะ เป็นงานทอมือค่ะ สีไม่ตกค่ะนกรับประกันเลยค่ะนี่ค่ะ เอาเดี๋ยวให้ชมพร้อมๆกันว่า ชอบสีไหน สีไหนสวย ใครอยากได้สีไหนเปรียบเทียบดูสำหรับคนที่ ไม่รู้จะเลือกสีไหนนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าดูพร้อมกันแบบนี้ชอบสีไหน สีแดงก็จะโดดเด่น ถ้าผู้ใหญ่หน่อยอายุมากๆก็หน่อยสีน้ำตาลหรือสีกรมก็สวยค่ะ ส่วนสีน้ำเงินก็สวยค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ ใครสนใจก็ทักได้ อันนี้คือผ้าขาวม้าทอมือ มีงานช้าง และอันนี้สำหรับย่ามผู้หญิงนะคะ ย่ามสวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจก็ทักได้ โอเคค่ะ วันนี้มีผ้า บ้านเรานอกจากซิ่นนอกจากเสื้อแล้วนะคะ ก็จะมี ย่าม แล้วก็มีผ้าขาวม้า นะคะ ที่เป็นงานทอมือของบ้านเรา ก็จะมีจริงๆมีกระเป๋ามีพวงกุญแจนะคะ ที่นกเคยเอามาให้ชมแล้วก็มาขายด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำค่ะ ถ้าไงฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วยค่ะ ถ้าไงอยากสอบถามอะไรสามารถติดตามนกได้ทุกทางช่องทาง แล้วก็แอดไลน์สอบถามข้อความหรืออะไรก็ได้ค่ะ ว่าผ้าสุโขทัยมีแบบนี้ไหม แบบนี้เรียกผ้าอะไร จะใช้ผ้าแบบไหนดีอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งไงฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ